ค่ะเรียนท่านรองผู้อำนวยการนะคะทีมบริหาร สวัสดี วันครู คุณครูที่น่ารักทุกคน รวมถึงลูกๆนักเรียน วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญสำหรับลูกๆนักเรียนทุกคน และผอ.ก็มีความรู้สึกยินดี นะคะที่ได้เป็นประธาน กล่าวให้โอวาทในวันนี้ อยากให้นักเรียนทุกคนได้ตั้งใจฟัง ก่อนอื่นต้องขอบคุณทีมงานนะคะ หัวหน้ากิจกรรม และคณะครูทุกคนที่ได้เตรียมสถานที่ อันศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อให้นักเรียนทุกคนได้น้อมรำลึกถึง พระคุณของครูบาอาจารย์ แล้วก็ชื่นชมลูกๆนักเรียนทุกคนทุกห้อง ที่ได้ตั้งใจ บรรจง ทำพานอย่างสวยงาม มาเพื่อที่จะกราบไหว้คุณครูในวันนี้ รวมถึง ดอกไม้ ที่มีความหมายต่างๆที่นักเรียนได้นำมา ดอกแรกที่มีความสำคัญในวันครูในวันนี้คือดอกมะเขือ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ดอกไม้ทุกชนิด จะชี้ขึ้นหาแสงแดดหรือท้องฟ้า แต่ดอกมะเขือ จะน้อมลง นั่นแสดงถึง ความเคารพ นับถือที่นักเรียนทุกคนจะต้อง แสดงความเคารพต่อคุณครูบาอาจารย์ที่อยู่ด้านหน้านักเรียน ด้านข้างนักเรียนทุกคน ต่อไปเป็น หญ้าแพรกที่นักเรียนได้นำมาไหว้คุณครูในวันนี้ ความหมายที่คุณครูอ้นได้เปิดให้นักเรียนดูนักเรียนก็ทราบแล้วว่า ความหมายของหญ้าแพรกนั้นเปรียบเสมือนเหมือนความอดทนแข็งแรงแข็งแกร่ง เหมือนกับเด็กนักเรียนทุกคน ได้ฟังคุณครูเวรประจำวัน อบรมนักเรียนทุกเช้าทุกวัน และอบรมสั่งสอนนักเรียนในห้องเรียนเพื่อให้เป็นคนดี คนเก่ง แล้วก็เป็นคนมีคุณธรรม เป็นคนมีจิตอาสา และดอกต่อไปคือดอกอะไรคะ คืออะไรคะ?